เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกท่าน ควรจะต้องทราบเป็นอย่างดีที่สุด เพื่อให้การจัดการออกเสียงลงคะแนนเป็นไปอย่างถูกต้อง ครบถ้วน ก็คือ หน้าที่รับผิดชอบและแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนั่นเองครับ คนแรกก็คือ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกบริเวณที่เลือกตั้งครับ กรรมการท่านนี้จะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์ตรวจรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่ปิดประกาศไว้ด้านหน้าที่เลือกตั้ง และทำการแนะนำให้ผู้มาใช้สิทธิ์เตรียมหลักฐานแสดงตนเพื่อขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุ หรือบัตรหรือหลักฐานอื่นของทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย และมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ของผู้ถือบัตรที่ยังไม่หมดอายุ จากนั้นแนะนำให้ผู้มาใช้สิทธิ์เข้าแถวให้เรียบร้อย และจัดระเบียบในที่เลือกตั้ง รวมถึงอำนวยความสะดวกแก่คนพิการ หรือทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุด้วยนะครับ ท่านต่อมา คือ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เมื่อมีผู้มาแสดงตนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง กรรมการคนนี้จะมีหน้าที่คือ รับบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานแสดงตนอื่น จากผู้มาแสดงตนทำการตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานอื่น กับบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ เมื่อพบชื่อ และตรวจสอบความถูกต้องแล้ว ถ้าไม่มีผู้ใดทักท้วง ให้ใช้ไม้บรรทัดทาบให้ตรงกับรายชื่อผู้มีสิทธิ์ และให้ผู้มาใช้สิทธิ์ ลงลายมือชื่อ ในบัญชีรายชื่อไว้เป็นหลักฐาน ในกรณีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่สามารถลงลายมือชื่อได้ ให้พิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือขวาแทน และหากไม่มีนิ้วหัวแม่มือขวา ให้พิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือซ้าย ถ้าไม่มีนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง ให้พิมพ์ลายนิ้วมือใดนิ้วมือหนึ่งแทน หากไม่มีนิ้วมือเลย ให้ได้รับการยกเว้น และให้หมายเหตุว่าไม่มีนิ้วมือในบัญชีรายชื่อนะครับ เมื่อทำการลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือแล้ว ให้กรรมการส่งบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานแสดงตนอื่น ให้กรรมการที่ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง และแจ้งให้ทราบว่า ผู้มาใช้สิทธินั้นมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าใด กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งในกรณีที่มีการเลือกตั้ง สมาชิกและผู้บริหารท้องถิ่นพร้อมกัน ให้มีตำแหน่งนี้2คนนะครับ โดยคนที่1จะทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น และคนที่2จะทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นครับ ซึ่งหน้าที่ของกรรมการคนที่1นั้น จะทำการรับบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานแสดงตนอื่น จากกรรมการที่ทำหน้าที่ตรวจบัญชีรายชื่อ และรับฟังว่าผู้มีสิทธินั้นมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าใด ตรวจสอบรูปในบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานแสดงตนอื่น กับผู้มาใช้สิทธิ์ว่าถูกต้องตรงกันหรือไม่ ถ้าตรงกันให้จดบันทึกลำดับที่ในบัญชีรายชื่อของผู้มีสิทธิ์ไว้ที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง ฉีกบัตรเลือกตั้งตามรอยปรุออกจากต้นขั้ว พับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับให้เรียบร้อย แล้วส่งมอบบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานแสดงตนอื่น พร้อมบัตรเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นให้กรรมการ ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งคนที่2และแจ้งให้ทราบด้วยว่า ผู้มาใช้สิทธินั้นมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าใด หน้าที่ของกรรมการคนที่2นั้นจะทำการมอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่น โดยรับบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานแสดงตนอื่นจากกรรมการที่ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งคนที่1และรับฟังว่าผู้มีสิทธินั้นมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าใดดำเนินการเช่นเดียวกับกรรมการผู้ทำหน้าที่ผู้มอบบัตรเลือกตั้งคนที่1ตามขั้นตอนข้างต้น จากนั้นมอบบัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภท และหลักฐานการแสดงตนคืนให้ผู้มีสิทธิ์เพื่อไปเข้าคูหาลงคะแนนครับ กรรมการอีกท่านหนึ่งก็คือ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ทำหน้าที่ควบคุมคูหาออกเสียงลงคะแนน จะมีหน้าที่ตรวจสอบการปิดประกาศคำเตือน การกระทำผิดเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งที่ด้านในคูหา และออกเสียงลงคะแนนทุกคูหา แนะนำให้ผู้ใช้สิทธิ์ที่ได้รับบัตรเลือกตั้ง แล้วเข้าคูหาทีละคน โดยจัดระเบียบไม่ให้เดินอ้อมเข้าด้านหลังของผู้มีสิทธิ์ที่กำลังออกเสียงลงคะแนน ห้ามมิให้ผู้มีสิทธิ์บันทึกภาพบัตรเลือกตั้งที่ตนได้ลงคะแนนแล้ว แนะนำให้พับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนออกจากคูหา นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกแก่คนพิการ ทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุไว้เป็นพิเศษ ภายใต้การกำกับดูแลของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง โดยต้องให้คนเหล่านี้ได้ออกเสียงลงคะแนนด้วยตนเอง เว้นแต่ลักษณะทางกายภาพที่ทำให้ไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้ ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ญาติ หรือบุคคลที่ไว้วางใจ เป็นผู้ทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งแทน โดยความยินยอม และเป็นไปตามเจตนาของคนพิการ ทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุนั้น แล้วทำการบันทึกการกระทำดังกล่าวลงในรายงานเหตุการณ์ด้วยนะครับ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง กรรมการท่านนี้เป็นอีกท่านที่มีหน้าที่สำคัญในขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ โดยจะทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง อำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง ต่อหน้ากรรมการประจำหน่วย ผู้คุมหีบบัตรเลือกตั้ง ดูแลให้ผู้มีสิทธิ์หย่อนบัตรลงในหีบบัตรเลือกตั้งแต่ละประเภทให้ถูกต้องและครบถ้วน รวมไปถึงการควบคุมดูแลไม่ให้ผู้มีสิทธิ์นำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้ง และระวังมิให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้ง ทั้งการฉีกทำลายบัตรเลือกตั้ง และการนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้งนะครับ